เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ที่ ทุบกระจกเห็นไหม เออ อ่ะตะโกนไปที่บอกพี่เขาช่วยด้วยค่ะ ตะโกนเร็ว ช่วยด้วยค่ะหนูติดอยู่ในรถบอกเร็ว เปิดลงนะทำไม ไปเปิดงัดขึ้นแล้วก็ทำไมเปิดลงไป
มีมาไหมสติ๊กเกอร์ตัวใหญ่หน่อยนะมีมาให้แปะข้างประตูเลยไม่
อืมครับ มีสมุดเช็คชื่อเลยใช่ไหมฮะ
ข่าวกำลังทำไมเลยตอนนี้เรื่องอะไรครับ เด็กนักเรียนใช่ไหมลูกติดอยู่ในรถอายุเท่าพวกหนูเลยใช่ไหมก็ต้องมีอะไรลูกมีมาตรการความปลอด ความปลอดภัยใช่ไหมลูกไม่ว่าจะเป็นรถรับส่งหรือหนูนั่งรถไปกับผู้ปกครองใช่ไหม อย่างแรก ทำไมครับ มามาดูข้างหน้า ข้างหน้าอย่างน้อยมีกระจกใช่ไหมลูกมีกระจกให้ลูกๆเปิดดูซิว่ากระจกอะเปิดออกไหม ถ้าเปิดออกสามารถเปิดปิดถ้าเปิดได้ทำไมลูกตะโกนเรียก เรียกว่าอะไรลูก เรียกว่าอะไรเอาลองลองตะโกนพร้อมกันหนึ่งสองสาม เออกระจกไปออกทำไงลูกบีบอะไรลูก บีบแตรก็บีบแตรเพื่อทำไมลูกดึงดูดความสนใจจากบุคคลทำไมลูกภายนอกบางครั้งเนี่ยเราติดอยู่หลายชั่วโมงใช่ไหมไม่มีอากาศหายใจไม่มีแรงก็ทำไมลูก บีบแตร ทีนี้รถบางคันอย่างเช่นรถเราใช่ไหมลูกไม่มีหน้าต่าง ใช่ไหมบางคนทำไมทุบกระจกจนหมดแรงเลยใช่ไหม อาจจะเกิดอะไรลูก อุบัติเหตุได้นี่แต่จริงๆที่ถูกต้องเราต้องมีอะไรลูก ที่ ที่ทุบกระจกใช่ไหมลูก ถ้าเราใช้มือทุบเนี่ยแตกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ที่ ทุบกระจกเราลงรถเราจะเห็นสติกเกอร์ว่าอย่าลืมเด็กไว้ในรถเพราะฉะนั้นให้เราทำไมอ่านก่อนจะลงทุกครั้งเพื่อเตือนสติเราว่าเราลืมเพื่อนลืมพี่ลืมน้องใครอยู่บนรถไม่น่าช่วยกันดูใช่ไหมลูกลองบีบสิลูกไหนลองบีบสิคะเออลองบีบสิ เออเห็นไหม เออ อ่ะตะโกนไปที่บอกพี่เขาช่วยด้วยค่ะ ตะโกนเร็ว ช่วยด้วยค่ะหนูติดอยู่ในรถบอกเร็ว อ่าเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูบีบสามช่าให้ฟัง ไม่ต้องนะเอารู้เรื่องย่างบีบแต่บีบตรงเวลาหนูจะลงจากรถใช่ไหมลูกเห็นไหมลูกเปิดใช่ไหมไม่เหมือนกับประตูรถที่บ้านเราใช่ไหมลูกเปิดลงนะทำไม ไปเปิดงัดขึ้นแล้วก็ทำไมเปิดลงไปเอาใหม่นะ
อ่า
อย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหมลูกจับแล้วทำไมกดขึ้นหรือกดลง กดขึ้นเท่านี้เองง่ายเห็นไหมเห็นสติกเกอร์ไหมลูก
มีมาไหมสติ๊กเกอร์ตัวใหญ่หน่อย มีมาให้แปะข้างประตูไว้ให้ครูดู
ปัจจุบันเนี้ยเอ่อมาตรการในการดูแลนักเรียนในด้านการรับรถรับส่งของโรงเรียนเนี่ยเราได้ดำเนินการอะไรไปบ้าง
เอ่อสำหรับมาตรการความปลอดภัยนะครับของโรงเรียนนะครับก็จะเริ่มจากหนึ่งเด็กขึ้นรถมานะครับคุณครูก็จะเช็คชื่อนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยแต่ละบ้านเนี่ยขึ้นครบไหมนะครับเมื่อนักเรียนขึ้นครบไหมเมื่อมาถึงโรงเรียนนะครับก่อนที่ นักเรียนจะไปเข้าแถวตอนเช้าลงจากรถแล้วคุณครูก็จะเช็คชื่อเมื่อลงจากรถว่า เอ่อเด็กคนนี้มาไหมมาไหมมาไหมถ้าเกิดว่าใครไม่มาหรือจำนวนไม่ครบเนี่ยคุณครูก็อาจจะ โทรศัพท์หรือในนี้ก็จะมีไลน์กลุ่มนะครับของแต่ละห้องคุณครูก็จะไลน์ถามว่าเอ๊ะที่น้องไม่มาเนี่ยด้วยสาเหตุว่าน้องลากิจหรือลาป่วยเราก็จะรู้ตรงนั้นด้วยในทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากที่มาตรการความปลอดภัยของโรงเรียนแล้วเนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เป็นอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นนะครับก็ต้องสอนให้นักเรียนเรียนรู้เมื่อถ้าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนักเรียนจะมีการ ป้องกันนะครับและรับมือเหตุการณ์นั้นอย่างไรนะครับ